ก่อนแม่จะมากินยาตัวนี้น่ะแม่มีอาการแนวใดคุณหมอว่าจังไดคะ
อาการเป็นข่าวบ่ค่ะนอนบ่หลับ
จะหมอว่าจังไดค่ะ
ไตถึงว่าเสื่อมไตเสื่อม
ต้องฟอกอยู่บ่
ไปฟอกยายก็บ่ไป
โอ้
เข้ายายบ่ไป
หมอให้ไปฟอกแต่ยายบ่ไป
จ้ะ จ้ะ
ไม่ปัสสาวะมาสามปีแล้ว คือเป็นโรคไต
ตอนนี้กลับมามีปัสสาวะแล้วครับ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกดีขึ้น
อ่าดีขึ้นก็
แล้วก็ปัสสาวะออกมา เป็นที่น่าพอใจ
มาทำบอลลูนหัวใจมา ประมาณ สี่เดือนก็เจ็บแผลเหมือนเข็มตามอยู่ตรงหน้าอกตลอดเวลาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนที่จะหายไปพระอาจารย์ฉัน เซเนติน
ก่อนแม่จะมากินยาตัวนี้น่ะแม่มีอาการแนวใดคุณหมอว่าจังไดคะ
อาการเป็นข่าวบ่ค่ะนอนบ่หลับ
จะหมอว่าจังไดค่ะ
ไตถึงว่าเสื่อมไตเสื่อม
ต้องฟอกอยู่บ่
ไปฟอกยายก็บ่ไป
โอ้
เข้ายายบ่ไป
หมอให้ไปฟอกแต่ยายบ่ไป
จ้ะ จ้ะ
ยายเป็นโรคหยังมาก่อนค่อยไตเสื่อม
ความดัน
เอาความดันอย่างเดียวก่อนเป็นนั่นแม่มีอาการแบบใดก่อนที่จะกินยาตัวนี้
ก็เป็นหยังไปตรวจมาเพิ่นว่าเป็น อะไร ความดันสูงหัว
อืม อาการเมื่อยไปมาได้สะดวกอยู่บ่อืม
อืม ตอนพยายาม ย่างไปที่หก
อืม
แม่ไปก็สิบ่ได้แล้วล่ะตอนนั้นเนาะแม่เนาะ
อืม อืมอืม อืม
จ้ะ
เอาสิกินที่แรก
ทำพยายามฟังไปก็เออเมื่อยมีข่าวก็บ่ทราบ
อืมจ้ะ
เออเป็นยาไข่เช้าก็เช้าไป
เอากินได้จักมือแม่มีแห้งขึ้นอ่ะ
กลับมา
ประมาณสี่ห้ามื้อนี่มั้งก็มีแห้งขึ้นว่ากินข้าวแซ่บ
เออ
อืมที่หามือกินข้าวแซ่บแต่ก็ฮู้ว่าเจ้าของดีขึ้นหลายอยู่แม่นบ่
เบาตนเบาโตเลยล่ะ
หมอว่าจังใดเวลาไปหาหมอน่ะ
ไปหาหมอก็ ความดันก็สูงคือเก่า
อ๋อ จ้ะไตนี่คือดีขึ้นแล้ว
อืมมีคนแก่ประมาณ
หมอบอกว่าไม่ต้องฟอกไตแล้วบ่บ่วาจั่งซี้บ่ อืม จ้ะ
ยายไปทอกไปเข้าแล้วไปทำค่ะ
อื มจ้ะ
ก็ตัดสินใจที่บ่กินข้าว
ดีใจนำเด้อยายเด้อ ได้อยู่นำลูกนำหลานโดนโดน
ดีเนาะบ่ต้องฟอกไตเลยเนาะแม่เนาะ
ผมอาจารย์สานิตจิตอารีนะครับ อยู่กับคุณนครเกิดจิ๋ว เมื่อแปดวันที่แล้ว ผมมาหาคุณนคร ด้วยผลิตภัณฑ์สลิติน แล้วก็คุณนครเนี่ยไม่ไม่ปัสสาวะมาสามปีแล้ว คือเป็นโรคไต ก็หลังจาก ทานไปได้ เจ็ดแปดวัน ตอนเช้าเมื่อเช้าโทรไปหาผมว่า
ผมตอนนี้กลับมามีปัสสาวะแล้วครับ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกดีขึ้น
อ่าดีขึ้นก็
แล้วก็ปัสสาวะออกมา เป็นที่น่าพอใจ
มาทำบอลลูนหัวใจมา ประมาณ สี่เดือนก่อนหน้า เพราะว่าหมอผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจขยายหลอดเลือดใส่ใส่ขดลวดเข้าไปในเส้นเลือดหัวใจ แล้วก็รู้สึกเจ็บแผลเหมือนเข็มตามอยู่ตรงหน้าอกตลอด แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว อาการนั้นหายไปแต่ก่อนที่จะหายไปพระอาจารย์ฉัน เซนตินอาทิตย์แรกเนี่ยมันร้อนวูบวาบตรงหัวใจมาก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสองวันมันก็หายไปอาการนั้นก็มีแล้ว แล้วก็อาการเจ็บแผลตรงหัวใจก็ไม่มีแล้วตอนนี้ นะพระอาจารย์ก็แต่ก่อนทำอะไรนิดหน่อยก็จะเหนื่อยนะ เดินไปประมาณสิบเมตรนี่ก็จะเหนื่อยมาก แต่ตอนนี้นี่ก็ เดินบิณฑบาตอะไรได้คนปกติไม่ค่อยเหนื่อยมาก